ผมไม่ได้ทำอะไรนะครับทุกคน ผมบอกก่อน ผมออกตัวก่อนเลยนะครับ ผมไม่ได้รังแกอะไรภรรยาผมเลย ผมดูแลภรรยาผมดีมาก ตึงท้องเดินไม่ได้ อึดอัดใช่ไหม มันแน่นไปหมดเลยใช่ไหมตอนนี้ ใช่ไหม แล้วอยากรู้อยากจะร้องไห้ออกมาเองอย่างนี้เหรอ เหมือนแบบถ้าเกิดไม่ได้ร้องมันจะอึดอัดใช่ไหม
หลังจากพราวฟ้าภรรยาของเสี่ยโบ๊ทณัฐเดชโปรโมเตอร์ค่ายมวยเพชรยินดี เคยสูญเสียลูกในท้องและผ่านเรื่องราวไปได้ ล่าสุดเสี่ยโบ๊ทเผยคลิป พราวฟ้าภรรยากำลังร้องไห้อย่างหนัก พร้อมทั้งเสี่ยโบ๊ทรีบบอกเลยว่า ผมไม่ได้ทำอะไรนะครับทุกคน ผมออกตัวก่อนเลยนะครับ ผมไม่ได้รังแกอะไรภรรยาผมเลย ผมดูแลภรรยาผมดีมาก ตื่นตั้งแต่เช้าพาเด็กไปฝากไข่ วันนี้เอาไข่ไปฝากแล้วเรียบร้อย เด็กตื่นตั้งแต่หกโมงเช้า แต่ตอนนี้ร้องไห้ทำไม เป็นอะไรไหนบอกสิ อาการมันเป็นยังไง ร้องไห้ทำไม ด้านพราวฟ้าตอบว่า หนูอยากร้องไห้เอง ปวดท้อง ตึงท้องเดินไม่ไหวมันแน่นไปหมด อยากร้องไห้ออกมาเอง อันนี้ร้องจริง คือฝากไข่มาแล้ว อาการของคนหลังฝากไข่ออกมาจากห้องผ่าตัด เขาบอกต้องใช้เวลา สองถึงสาม วัน ท้องจะอืด ท้องจะตึง อึดอัดเคลื่อนไหวไม่สะดวก นั่งก็อึดอัด พูดก่อนพี่ไม่ได้รังแก เดี๋ยวมาว่าพี่แกล้งทำร้ายหนู จะเป็นหมามีแล้วต้องเข้มแข็ง หนูต้องอดทน ต้องสู้ วันเดียวก็ผ่านพ้นไป ด้านแฟนๆเข้ามาให้กำลังใจ พร้อมแลกเปลี่ยนประสบการณ์ อาทิ เป็นกำลังใจนะคะพี่พราวฟ้า เราร้องไห้เหมือนกัน ยิ่งตอนจะใส่ตัวอ่อน หมอให้ยาฮอร์โมนหนักมาก ร้องไห้ตลอดเลยวีรพล ฮีโร่เหรียญเงินโอลิมปิก สุดยอดความคิด เก็บเงินรางวัล หลังจากเวฟ วีรพลวิชุมา นักยกน้ำหนักวัย สิบเก้า ปีจากจังหวัดสุรินทร์ สามารถคว้าเหรียญเงินในการแข่งขันยกน้ำหนักในรุ่น เจ็ดสิบสาม กิโลกรัมชาย จากโอลิมปิกเกมปารีส สองพันยี่สิบสี่ ที่เซาปารีสอารีนา ในกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส เมื่อวันที่ แปด สิงหาคมที่ผ่านมาได้สำเร็จ วีรพลกล่าวว่ามันเป็นไปตามแผนที่วางไว้ มีพลาดตอนยก snatch เล็กน้อย ถ้าท่าแรกทำได้ดีกว่านี้ อาจจะมีสถิติมากกว่านี้ แต่ผลที่ออกมาก็ดีใจแล้ว ในท่า Clean and Jerk ตอนแรก ซ้อมเคยยกได้ สองร้อย กิโลกรัม ซึ่งครั้งที่สอง พอยก หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ กิโลกรัม ทำให้ความมั่นใจมาในการยกครั้งที่สาม ซึ่งผมไม่รู้ว่าได้เหรียญอะไรตอนนั้น แต่ก็ไม่ได้โฟกัสด้วยว่ายก หนึ่ง ร้อยเก้าสิบแปด กิโลกรัม จะเป็นการทำลายสถิติ โฟกัสแค่ทำบนเวทีให้เต็มที่ ถือว่าเป็นของขวัญวันเกิด ส่วนเงินรางวัลที่ได้ก็จะเอาไปเป็นเงินเก็บ เพราะที่บ้านไม่มีหนี้สิน หมดภาระไปแล้ว ก่อนมาแข่งขันมีอุปสรรคพอสมควร ทั้งเรื่องอาการบาดเจ็บ และเรื่องกำลังใจ แต่ก็เลือกที่จะโฟกัสตัวเอง วันนี้อยากจะบอกว่าทำให้ครอบครัวได้สำเร็จแล้ว รักพ่อ รักแม่ ตั้งใจทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุด จี้ตรวจสอบคนจีนซื้อสัญชาติจ่าย สาม ล้านเป็นคนไทย จากประเด็นเรื่องของป้ายโฆษณาภาษาจีนที่เคยปรากฏอยู่สี่แยกห้วยขวางถนนรัชดาภิเษกกทม ในป้ายมีภาษาจีนตัวใหญ่ เมื่อใช้แอปพลิเคชันในการช่วยแปล จนพอสรุปได้ว่า คือป้ายโฆษณาขายหนังสือเดินทางตรวจคนเข้าเมืองอย่างรวดเร็ว รวมถึงการแปลงสัญชาติถูกกฎหมาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยมีให้เลือกสัญชาติ ทำให้ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้นำป้ายออกไปแล้ว ล่าสุดในโลกโซเชียลมีเดียมีการแชร์ข้อความ โดยมีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่ง ร้องเรียนไปยังเพจหนุ่มกรรชัย แคปภาพในกลุ่ม เฟซบุ๊ก ซึ่งมีการโพสต์ซื้อขายสัญชาติไทย โดยในโพสต์ดังกล่าวระบุว่า คนจีนคนไหนอยากได้สัญชาติไทย ปรึกษาได้นะครับ แล้วก็ให้ไลน์ หลังจากโพสต์มีคนเข้าไปสอบถามว่าต้องจ่ายเท่าไหร่ผู้โพสต์ได้เข้ามาตอบกลับว่า ค่าทำ สามล้านบาท ได้ใบเกิดทะเบียนบ้าน ค่าหัว หัวละ หนึ่งแสนบาท บัตรประชาชนเราทำให้ ส่วนพาสปอร์ตใบขับขี่ ต้องไปทำเอง ซื้อบ้าน รถยนต์ ทำได้ทุกอย่างเหมือนคนไทยหนึ่งคนครับ ผู้ร้องเรียนอยากให้มีการตรวจสอบ เนื่องจากตอนนี้พบเห็นข้อความเต็มโซเชียลไปหมด สงสัยว่าสามารถทำสัญชาติกันได้ง่ายๆเลยหรือ นายวินัยมีราศีที่ปรึกษาประธานกรรมาธิการการแรงงาน นักสหภาพแรงงาน ผู้ชำนาญการสมาชิกรัฐสภา รองประธานเครือข่ายก้าวไกล ประธานเครือข่ายแรงงานจังหวัดชลบุรี โพสต์ภาพของกลุ่มพี่น้องแรงงานยืนกอดกันร้องไห้ หลังได้รับข่าวร้าย โดยนายวินัยระบุว่า คืนนี้คือคืนสุดท้ายที่เจ้าของห้องให้พักได้อีกหนึ่งคืน พรุ่งนี้คงต้องกลับบ้านต่างจังหวัด แยกย้ายจากเพื่อนๆแล้วเพราะค้างค่าห้องพักไม่มีเงินจ่าย ที่ผ่านมาต้องไปกู้มาจ่าย ค่าห้องพัก ค่างวดรถยนต์รถจักรยานยนต์ ไปหยิบยืมจากคนรู้จักบ้าง เพียงแค่มาประทังค่าห้องและค่ากิน หวังว่าจะได้รับค่าจ้างที่ทำงานไปแล้ว แต่รอแล้วรอเล่า ก็ได้แต่รอ รอแบบห่วงหน้าพะวงหลัง คิดอะไรหลายๆอย่าง ที่ปัญหามาถาถมอยู่ในหัว ไม่รู้จะหาทางออกอย่างไร กับค่าใช้จ่ายหลายๆอย่างที่ต้องรับผิดชอบครอบครัว ทั้งลูก สามี ภรรยา พ่อแก่แม่เฒ่า ที่อยู่ข้างหลังอีกหลายชีวิต ซึ่งแรงงานอย่างเราต้องเผชิญอยู่ตอนนี้ กับการใช้เงินแบบเดือนชนเดือนแบบวันต่อวัน วันนี้รถบางคนถูกยึดแล้ว ห้องพักพักต่อไม่ได้แล้ว เงินที่นายจ้างค้างจ่ายก็อยากได้นะ แต่ไม่ไหวแล้วจริงๆ ไม่มีที่อยู่แล้ว คงต้องกลับบ้านไปแต่ตัวไม่มีอะไรติดมือ แม้แต่เงินค่ารถกลับบ้านยังไม่มี ข้าวกินต้องมากินหน้าไทยออย ต้องมากินกับเพื่อนๆ ชีวิตนี้สุดแล้วจริงๆ นายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี มอบหมายให้นายสุรศักดิ์อักษรกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เดินทางไปที่หลุมเจาะก๊าซธรรมชาติ พี เอช สิบสี่ ฐานดี ริมถนนทางขึ้นไปยังแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศภูฝอยลม อำเภอหนองแสงจังหวัดอุดรธานี เพื่อเป็นประธานการสังเกตการณ์กิจกรรมการเผาก๊าซ ฐานหลุมผลิตก๊าซดีริก จี ดับเบิลยู สองสองหนึ่ง ของปตท.สผ.โครงการสินภูฮ่อม ว่าจะมีผลกระทบต่อชาวบ้าน และประชาชนในพื้นที่หรือไม่ ทั้งนี้การเจาะก๊าซแหล่งสินภูฮ่อมของปตท.สผ.ตอนนี้มีสี่ฐาน โดยฐาน เอ ตั้งอยู่ในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น ฐาน บี ตั้งอยู่ในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี เจาะไปแล้วได้ก๊าซสามหลุม ฐาน ซี ตั้งอยู่ในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี เจาะไปแล้วได้ก๊าซหกหลุม ขณะนี้ทั้ง สิบเอ็ด หลุมในสามฐาน ได้ส่งก๊าซไปยังโรงแยกก๊าซที่อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น เพื่อส่งต่อไปผลิตกระแสไฟฟ้า หนึ่งร้อยแปด ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวัน สำหรับฐานดีอยู่ในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี เคยเจาะไปแล้วหนึ่งหลุมเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน แต่ไม่ได้นำขึ้นมาใช้ ครั้งนี้เจาะเพิ่มอีกหนึ่งหลุม และพบก๊าซสูงสุด สามสิบสาม ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวันแต่ยังอยู่ในขั้นตอนต่อท่อไปยังฐาน เอ เพื่อส่งต่อไปยังอำเภอน้ำพองต่อไป โลกออนไลน์กำลังแชร์ภาพของสาวปูไปรยาลุนเบิร์ก นักแสดงสาวโกอินเตอร์จนกลายเป็นไวรัลภายในชั่วข้ามคืนกันเลยทีเดียว ซึ่งคลิปที่ถูกแชร์บนช่อง ติ๊กต็อก เผยให้เห็นปูไปรยาลุนเบิร์ก มาดามหมื่นล้าน สวมเสื้อแขนยาวเอวลอยสีขาว กางเกงยีนทะมัดทะแมง สะพายกระเป๋าด้านข้าง ในมุมเผลอๆชิวๆ ขณะกำลังยืนรอข้ามทางม้าลาย ปะปนกับผู้คนที่บริเวณไฟแดงสี่แยกอโศก แต่ด้วยความออร่าความสวยแบบตะโกน เมื่อเห็นปุ๊บจึงรู้ปั๊บว่าเป็นใคร จึงเป็นที่มาของแคปชั่นดีต่อใจ อย่างคนสวยเดินถนน แฮชแท็ก ปูไปรยา แฮชแท็ก สวยติดดินอะไรขนาดนี้ ซึ่งหลังจากที่คลิปวิดีโอนี้ถูกแชร์ออกไปไม่นาน ก็มีแฟนๆเข้ามาร่วมคอมเมนต์ ทั้งชื่นชม ทั้งเซอร์ไพรส์จำนวนมาก ไม่คิดว่าจะเจอปูไปรยาเดินบนถนนทั่วไปแบบนี้ อาทิ ชอบปูไปรยามาก น้องปูไปรยาสวยจริง ชอบนางค่ะ หุ่นนี้ที่ใฝ่ฝันมาก สวยเรียบๆแต่ดูแพง จึงมากจ้า ติดดินซะด้วย สวยมากค่ะ สวยทะลุจอออกมาเลย สวยแบบ universe หลังจากนายอนุวัฒน์ประทุมถิ่นหรือนาราเครปกระเทย ผู้ต้องหาคดีฉ้อโกงประชาชน ได้รับการปล่อยตัวในคดีฉ้อโกงประชาชน แต่ถูกอายัดตัวอีกครั้งในคดีผิดพรบคอมพิวเตอร์ ซึ่งนาราได้ออกมาไลฟ์ขอโทษประชาชน และขอโอกาสในการทำงานชดใช้หนี้ให้ผู้เสียหาย ต่อมาแม่ตั๊กกรกนกสุวรรณบุตร แม่ค้าออนไลน์คนดัง ได้ออกมาไลฟ์ขายของในโปร แปดจุดแปด โดยได้ให้โอกาสนาราเครปกระเทยได้ทำงานอีกครั้ง อยากให้น้องได้เริ่มต้นใหม่ และแน่นอนว่าลูกค้าที่เข้าใจก็สนับสนุน แต่ชาวเน็ตบางส่วนก็ได้เข้ามาวิจารณ์แรงว่าเกาะกระแสนารา โดยแม่ตั๊กได้โพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก ระบุว่า หลังจากที่ให้งานนารา โดนด่าตามที่คาดการไว้ เกาะนาราหิวแสง พอดีว่าเงินมันเหลือใช้ แบ่งให้น้องไปใช้บ้างจะเป็นไรไป และเพิ่มเติมใต้โพสต์ว่า แล้วมาด่าดิฉันเนี่ยหิวแสงหรือเปล่า เพจไม่มีใครสนใจหรือเปล่า สะใจดิ้นต่อไป เอาไปเลยสิบไลฟ์กับนารา ที่โพสต์เพราะขำจ้างต่อไปสิคะ ชี้แจง หิวแสงอะไรจะยอมจ่ายค่าตัวหกหลักกลับไปใช้หนี้กลับไปตั้งตัว คนล้มไม่ข้ามนะคะ ตอนนี้นาราพร้อมปรับปรุงตัว และเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายมาแล้ว ให้โอกาสเขาเถอะ อย่าไปเหยียบเขาให้จมดินเลย